นิคม 304 ใครอยากกินหมูยอพี่ฝ้ายไม่ต้องสั่งออนไลน์แล้วใช่ไหมนนท์
นี่เลย
อยากกินแบบรวดเร็วทันใจไม่ต้องสั่งออนไลน์แล้วเพราะว่าน้องเขามาเปิดบิลแล้วเรียบร้อยน้องเอาสูตรอะไรไปบ้างนะคะ
ครับ เอาหนังหมู
หนังหมูกับพริกไทย
น้อง หนังหมู40แท่งแล้วก็พี่ให้ดำ60รวมกันเป็น100แท่งพอดี
100แท่งเปิดบิล100แท่งเปิดบิล100แท่งได้อะไร
100แท่งจะได้ราคาส่งแล้วก็ได้
ได้ราคาส่ง
ป้ายฟรีๆของเราเดี๋ยวป้ายอยู่ไหน
และอีกอย่างหนึ่งได้ผ้ากันเปื้อนด้วย
นี่อันนี้เป็นป้ายช่วยการโปรโมทว่าเนี่ยคือสั่งหมูยอจากเราไปด้วยจริงๆ
จะบอกว่าไม่ใช่ป้ายนะ
เรียกว่าอะไร
ยันขายดี พี่ฝ้ายเรียกมันว่าเอาจริงๆร้านไหนเอาไปเอาไปติดไว้น่ะคือไม่ต้องอธิบายเพิ่มเข้าใจไหมพี่ฝ้ายอธิบายแล้ว
ขอเพิ่มแล้วนะ บางร้านขอเพิ่มด้วย ไปเบื้องหน้าเรา
พี่ฝ้ายอธิบายแล้วน้องเปิดเป็นตัวหนังหมูซึ่งเป็นหนังคอลลาเจนตัวนี้ขายดีเนาะนนท์เนาะ
ขายดีมากอันดับหนึ่งของที่ร้านคือนี้เลย
อันนี้น้องเอาตัวขายดีไปเลยอันดับหนึ่งแล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรพริกไทยดำน้องเอาสองสูตรที่ขายดีที่สุดอยู่ในร้านไปฉะนั้น
ใช่ครับ
นิคม304ค่ะ
นิคม304มีชื่อร้านไหมคะ
ไม่มี
ยังไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝ้ายตั้งให้
คือน้องอ่ะทำงานอยู่ที่โรงงานแล้วเอาไปขายกับสาวโรงงานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมว่าแป๊บเดียวเบิร์ดลอยแท่งนี่
ใช่รับรองว่าขายดี
เพราะเพื่อนโรงงานคือค่อนข้างเยอะ
มันอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
อยู่ปราจีนบุรีค่ะ
ปราจีนบุรีมาซื้อกับน้องอะไรนะคะ
ปราจีน
แอมค่ะ
นางแอมได้เลย
น้องแอม ใช่น้องแอมเลยอันนี้เป็นผ้ากันเปื้อนแบบนี้นะคะ
สวัสดีครับ
อันนี้แล้วเป็นคนอุบล
อะไรนะครับ
รุดครับ
พี่รุธเนาะ
พี่รุธ
อ๋อ
พี่รุธเป็นคนอุบลฉะนั้นนะคะใครอยากกินหมูยออุบลพี่รุธเป็นคนอุบลและพี่รุธรู้แล้วว่าหมูยออุบล มันต้องรสชาติแบบนี้
มันดี
ถ้าหมูยอต้องหมูยออุบล
ใช่ไหมพี่ แสดงว่า
มันต้องวน
พี่รุธคัดสรรมาให้แล้ว
ขนาดใหม่มาแรงไซส์กลาง250 กรัม
250 กรัมอยากลองชิมอยากลองทานแต่ว่า250
ใช่ครับผม
กรัมไม่ได้เล็กนะคะบอกก่อนนะไม่ได้เล็กเลย
ไม่ได้เล็ก แล้วตอนนี้คือร้านเรามี4สูตรด้วยหนังหมูสาหร่ายเห็ดหอมแล้วก็พริกไทยดำแล้วแต่คนถ้าจะเปิดบิลเราไม่ได้บังคับนะว่าจะเอาทุกสูตรบางคนแบบอยากขายสูตรไหนที่ชอบเอาไปได้เลย
ไม่ได้บังคับค่ะ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าตัดสินใจไม่ได้อย่างเหมือนพี่น้องแอมเอาไปก็หนังกับพริกไทยดำก็โอเคแล้ว
ใช่ถ้าใครไม่สะดวกมารับนะพี่ฝ้ายเรามีบริการจัดส่งให้ด้วยต่างจังหวัดน่ะ
ใช่บริการให้ก็คือถ้าสมมติว่าน้องแอมสั่งรอบหน้าน้องแอมไม่ต้องมาเดี๋ยวก็จะส่งเป็นลังแบบนี้ส่งห้องเย็นไปให้
อืม อืม อืม
ก็จะส่งห้องเย็นไปให้แบบนี้สามารถสอบถามได้ตลอดเวลา
ใช่ครับ
ว่าสินค้ามีปัญหาอะไรเราพร้อม support อยู่แล้วแล้วก็อยากปรึกษาเรื่องการตลาดว่าเอ้ยพี่ฝ้ายหนูอยากขายดีๆหนูจะจัดโปรแบบไหนดีอันนี้เรามีทีมการตลาดปรึกษาให้น้องแอมปรึกษาให้ตลอดใช่ถูกต้องค่ะอันนี้ก็ขอให้น้องแอมขายดีๆนะคะ
ใช่ครับ อืม มีแอดมินดูแลอยู่แล้วครับ ที่ผมห่อไปเนี่ยเวลาไปแช่ให้แช่ทั้งถุงเพราะว่าความเย็นมันจะไม่สัมผัสใบตองถ้าสัมผัสคือมันเรียกว่าไหม้เย็นมันจะไหม้แบบเย็นอ่ะมันจะแห้งมันจะดูไม่สวย
มันจะแห้ง
ตอนนี้หนูมีออเดอร์อยู่แล้วประมาณ80กว่าแท่งหนู
โอ้
แค่10 กว่าแท่งพี่เอา
เดี๋ยวนะ
นี่
เดี๋ยวนะ
ยังไม่ได้ไปเลย
รอแล้ว
ยังของยังไม่ได้ไปมีออเดอร์แล้วเท่าไหร่นะ
80 แท่ง
80 กว่าแท่ง
80 กว่าแท่ง
รู้วิธีการทานอยู่เนาะแต่ว่า
รู้วิธีการทานไหมคะ
อันนี้เป็นแบบหนังคือสีแดงนะ
หนังหมูห้ามให้ลูกค้าอุ่นทานร้อนๆนะคะไม่งั้นคอลลาเจนมันจะละลายมันจะเป็นหมึกเมือก
มันจะเมือก
แล้วลูกค้าจะเข้าใจว่าหมูยอมันเสียจริงๆไม่เสียมันคือความเมือกจากตัวคอลลาเจนที่มันละลายส่วนพริกไทยดำให้ลูกค้าอุ่น นึ่งลวกทอดเวฟได้เลย
แต่ถ้าเราแช่เย็นนะครับผมหนังหมูมันจะเซ็ตตัว ที่เขาบอกว่าหนังหมูกรุบๆมันต้องเซ็ตตัวนิดนึงมันถึงจะทานจะกรุบๆอะไรอาจจะแนะนำเรื่อยๆเพราะบางคนลูกค้าเราสั่งไปเนี่ยบางคนแบบเอาไปอุ่นหมดเลยเอาหนังหมูนิ่มเสียอย่างเงี้ยเราอธิบายเราจะรู้ดีเนาะพี่ปายเนาะ เอาง่ายตัวละ
ถอยหลังลงค่ะมันจะเจ้าสิแลนต่ำรถแล้วเด็ก
เบิร์ดหลายก็เก้าอีกเขี้ยมรถเรา
ถอยหลังลงค่ะนั่นแหละ
โอ้ยคือ
ไป
รับไหมตำแหน่งคนยกของเนี่ยผมจะมาสมัคร
มันเสียวถูกตำแหน่งอีกตัว
ฮะ
มันเสียวถูกตำแหน่งเลย
ได้ไหมครับ
ตำแหน่งผัวกูก็สิเป็น
แต่รถเรากว้างอยู่แล้วเนาะ
เลิศพอดี ไปหมูยอปลาจีนบุรีใครอยากกินนะคะ
จะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะก็คือขนาดมาถึงร้านนี่คือ80กว่าแท่งแล้วคือถ้าออกจากวารินก็คือ200แท่งแล้วต้องสั่งเพิ่ม
ขอให้ขายดีๆนะคะอุ้ยต้องขายดีอยู่แล้วแหละขนาดยังไม่ได้ไปลงร้านว่ายอดจองไปแล้ว80แท่ง <laughs> ขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะ
เฮงๆปังๆขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยครับผมเฮงปังๆขอบคุณนะครับ